Down by ABS.
สวัสดีครับอยู่กับผมเลเซอร์เกมเมอร์วันนี้อยู่กับเกม Agar.io กันอีกแล้วนะพูดไวมากเลยครับผม โอเค มาตั้งชื่อดีกว่า ตอนนี้เนี่ยมัน part ที่อะไร part ที่2เดี๋ยวเอาชื่อปวดขี้ มากมาก นะ คะ อี อ้าวไม่ได้อ่ะลบ โอเค ลุย ลุย จึ๊บงึบงึบงึบอุ้ยจึ๊ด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 จ้าโอ้โหน่ากินอ่ะ เสียดายตัวยังเล็กอยู่ โอ้โหสีเขียวไปแล้วครับ แต่ละตัวนี่ตัวเท่าบ้านกันเลยทีเดียว รู้สึกว่าที่หนึ่งนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้งเนี่ย นั่งกินนอนกิน วันนี้มาขอบคุณมากฟิวชั่นกัน มูนฟิวชั่นกันเถอะ มูน เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยจ๊ะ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 โอ้โหคิดจะทำลายสีส้มทำลาย สีส้มทำลายโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหน่ากลัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปดีกว่า จุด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 แงม แงม แงม อยากกิน น่ากินมากมาก โอ้เฟซบุ๊กเฟซบุ๊กเฟซบุ๊ก แงม แงมแงม แงมเอ้ยไม่ได้ แงมแงม ใช้ชีวิตอยู่แค่ได้แค่1 นาทีครึ่งเอ้ยไม่ใช่1 นาที 5 วิ เดี๋ยว ลุยต่อเลยแล้วกันอยากเล่นเป็นปาร์ตี้แต่ไม่มีคนเล่นด้วยเซ็ง ปวดขี้มากๆนะคะ นี่ไงเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิง เราต้องแกล้งทำเป็นผู้หญิง เฮ้ยอู้ อู้ตัดหน้า <laughs> อาจจะ ทำไมมันไม่เลี้ยวอยู่ได้แค่15 วิ อ้าวแง้มแง้ม แง้มอ้าวไม่ได้อ้าวแง้มแง้ม แง้ม แง้มแง้ม แง้ม แง้มแง้ม โอ้ไวไปเปล่าแง้ม แง้ม แง้มแง้ม แง้มแง้ม แง้ม แง้ม แง้ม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 อู้อู้อู้แง้ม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  ปวดหัวเลย เดี๋ยว โอ้ มีแต่คนข่มเหง เอาจีนแหละ จีนนี่แหละ คนน้อยสุดละ เอาคนน้อยๆอ่ะ ตื้อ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  ตื้อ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  เงียบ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  เงียบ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  เงียบ เงียบเราสงบสุขเราอยู่อย่างสงบสุข ทัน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  อย่ามายุ่ง ทันทันหรือทานทานวะเมื่อกี้ อย่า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  ตัวเท่าบ้าน โอ้ทาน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  ปุ๊บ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 นะ ขอบคุณมาโอ้โหโอ้โหตัวฟรีตัวฟรี กิ๊เอ้ยตัวหูต่อหน้าต่อตา ทานทาน จะทานทำไม สกอร์อยู่ที่75 76 77เอ้ยจุดจุดปึ๊บ นี่ งำ งำ งำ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  งำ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  งำงำงำโคล่าโคล่าโคล่ามานี่มาฟิวชั่นกันดีกว่าคนไทยด้วยกันมาฟิวชั่นกันเถอะ แงม งำงำ งำงำ งำอ๋อไม่ใช่ โอ้โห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  โอ้โหโอ้โห TW TW โอ้โหด็อกด็อกหน้าหมาไอ้หน้าหมาไปไกลๆ เอเลี่ยน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมามันจ้องจะกิน แน่ๆหลบก่อนเดี๋ยวต้องล็อกหลบ ฮึบฮึบฮึบ คือจุดนี้เราต้องล็อกหลบอ่ะ ไปเลยล่ามาเลย นั่นแหละ ไป ไปเลยไปเลย เงบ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  อะไรขึ้นมาเนี่ย ออกไป โอ้จึบ แงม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 อยากกินนะมาให้กินหน่อยจีโอ้นาซานาซา โอ้โอ้โอ้ไม่กินแล้วครับ ปวดขี้มากๆนะคะ โอ้ย เหนื่อย โอ้เห็นไหมไม่มีใครอยากกินเราเลยนะ โอ้โหโอ้โหเอเลี่ยนเอเลี่ยนทำไมเอเลี่ยนมันใหญ่อย่างอะเอาขอกินหน่อยอ่ะ ก็ไม่ได้ กินก็ไม่ได้ จึบอือหืออือหืออือหือ อือหืออือหือ เฟซบุ๊กมานี่มา โอ้โหไม่ยุ่งดีกว่า เราจะอยู่อย่างสงบสุขโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหจุดนี้ จุดนี้ แบ่งโดยไม่คิด เลยทีเดียวจุดนี้โอ้โหใหญ่มาก ตอนนี้ ยายาว้ายตายแล้วกินไม่ได้เสียใจด้วย เดี๋ยวไปเราต้องรอรวมตัวก่อนเราไม่อยากเสียตัวเลขของเราไป โอ้โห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  อ้าว อ้าว อะไรแวะ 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 ใจอยู่ดีๆหายไปกับตา อะไรแวะ อยู่ๆก็ปล่อยเข้าไปในตัวเขา คืออะไรแวะ ฮะ คือแบบ ร้องไห้หนักมาก แล้วคืองงด้วย ขอเหอะขอเหอะ ขอเหอะ โอ้โห อะไรวะ เสียไปครึ่งตัว ชิบหายตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วมั้งเนี่ย หมดกำลังใจเล่นเลย โอ้โหหน้าหมาขอบคุณมาก โอ้ ยังไม่เข้ามาในตัวอีก โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวมันต้องทำการแบ่งครั้งยิ่งใหญ่ เดี๋ยวเราคอย กินตัวเล็กมัน หน้าหมาคนไทยหรือเปล่า โอ้โห ไม่ยุ่งดีกว่า ไม่จริง จืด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  งำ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  โปแลนด์โปแลนด์โปแลนด์จะเอาโปแลนด์ งำ งำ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  งำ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  งำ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  งำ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  โอ้เหมาหมดโอ้วุบอ้าวไม่ได้ เนียนไม่พอ จัสติน จัสติน เกลียดจัสตินบีเบอร์ ไม่เอา งึบงึบ เฮ้ยไต้หวันไต้หวัน ไต้หวันมานี่เหอะ โอ้ยไอพูโตเทลเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยมันฆ่าข้า มันฆ่าข้ามันจะต้องได้รับโทษ อะไรนะฟ็อกซี่ ฟ็อกซี่ปีสะบัดไม่ใช่ แง้มแง้มแง้ม แง้มแง้มแง้ม แง้ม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  แง้ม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  แง้ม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 นอรินอริ ไม่น่ากินได้ แง้มแง้มแง้ม เราค่อยๆตอดกินไปเรื่อยๆแล้วกันทั้งนั้นนะ แง้ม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  อ่าฮะ แง้ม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 คือตายรอบนี้นี่คือพอเลยคือจบคลิปเลยถ้าตายรอบนั้นเนี่ย ทึมทึมทึมไม่เอาอย่า วอแจ็ควอแจ็คโอ้ด็อกด็อกด็อกเราเพื่อนกันใช่ไหมจำได้ว่าเราเป็นเพื่อนกัน ร้องไห้ ร้องไห้หนักมาก โอเค งั้นก็ขอจบไปกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ จุบุจุบุ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ไปละ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ผมนะครับ กดปุ่มสีแดงตรงนี้เลยครับ สวัสดีครับ